องค์การบริหารส่วนตำบลนครเดิฐนะครับท่านนายกอัครเดชบางสันเทียนะครับท่านได้ให้เกียรติมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านฟักทองขอกราบเรียนเชิญครับ ครับขอขอบคุณท่านนายกครับ ครับ
ค่ะขอกราบขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ขึ้นมามอบทุนให้กับ นักเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านฟากคลองนะคะ
ครับในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นมอบทุนให้กับเด็กหญิงชัชนาพรชาญศึกนะครับเด็กชายณัฐรัตน์จันอิ่มและเด็กชายธนกร อุดใจนะครับในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญคุณกนิกาทองมานะครับเป็นผู้ได้ให้เกียรติมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนครับขอกราบเรียนเชิญครับ
หันมาหน้ามาทางนี้ลูก
พี่การ พี่การพี่การนั่ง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 โอเค ครับ นั่งมา มองกล้องเลยแล้ว
เดี๋ยวผมขออนุญาตนำเรียนรายชื่อผู้ที่มอบนะครับผู้ที่มอบเนาะเพื่อท่านจะได้เตรียมตัวนะครับก็มีท่านรองชัยชนะโตมีนะครับท่านรองครับเดี๋ยวเตรียมตัวมอบเกียรติบัตรเอ่อมอบทุนนะครับ มีท่านรองชัยชนะโตมีนะครับท่านสบตไม้แต่งทองท่านสบตชลอขันตีสบตธนวัฒน์บัวเข็มสบตพิชาติโพเพชรนะครับคุณจุลาผลดกคุณนฤมลผลดกท่านสบตณัฐพลทองดอนสน ท่านสุเทพดอนไทยเมือง ท่านรองพิษณุนาคจันเสนนะครับท่าน Standby ตรงจุดนี้นะครับคุณจริยาผลดกด้วยนะครับ ครับในลำดับต่อไปนะครับเป็นการมอบทุนให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านน้องแหน่นะครับซึ่ง ได้แก่เด็กชายจักรพงศ์อินรุ่งนะครับ และเด็กชายชนะพลใจสมนะครับในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านรองชัยชนะโตมีครับท่านได้เป็นผู้มอบครับ
ค่ะก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับนักเรียนนะคะ หรือว่าเด็กๆคนไหนนะคะ ลืมบัตรแลกอาหารนะคะ พร้อมสตังค์นะคะ สามารถมารับได้ที่ พิธีกรได้บนเวทีนะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะ ไม่ทราบว่าเด็ก คนไหนคะ